สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ Regency X นะครับผม วันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับ ไปดูวิธีการแก้ Steam ที่โดนแฮ็กนะครับผม คือเรื่องมีว่าเมื่อคืนนี้ผมโดนแฮ็ก แล้วผมก็ส่งเรื่องไปทางที่ Steam ปลดแฮ็กนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็นะครับ ไปดูวิธีทำกันเลยครับผม ส่วนเหตุการณ์คร่าวๆนะครับ ที่เราจะจะมาดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ คือเคสที่ผมเจอเป็นเคสของผมเองนะครับ ก็คือถ้าผมเปิดคอมไว้ Steam จะเปิดทำงานของมันเองโดยปกติ โดยที่ไม่ต้องใส่รหัสผ่านเลย แต่วันนั้นนะครับ ให้ผมใส่รหัส ผมก็งง เอ๊ะ ทำไมแล้วคือผมใส่ยังไงก็ไม่ถูกนะครับ เป็นแบบนี้ครับ สมมติอันนี้คือรหัสผมนะครับ ใส่ไปปั๊บนี่ครับ ใส่ยังไงก็ไม่ถูก ลบอะไรปุ๊บใส่ใหม่อะไรยังไงก็ไม่ถูกนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้ทุกคนไปที่นี่ครับ ช่วยด้วยนี่ครับ บัญชี Steam ของฉันถูกขโมยนะครับ กดเข้าไปปั๊บกดรีเซ็ตรหัสผ่านของฉันนะครับ แล้วก็จะให้เรานะครับกรอกที่อยู่อีเมลหรือหมายเลขโทรศัพท์ของเรานะครับ กรอกไปเลยครับผม เสร็จปั๊บนะครับ มันจะมีหน้าต่างให้ใส่ข้อความแบบนี้นะครับผม ให้เรากรอกข้อความนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ มันจะมีให้ใส่คำว่าหลักฐานนะครับผม เราก็กดเลือกไฟล์แนบนะครับ ก็เลือกไฟล์ที่เป็นหลักฐานนะครับ ผมว่าเราเป็นเจ้าของบัญชีนี้นะครับผม ซึ่งผมก็ได้เอานี่ครับรูปสามรูปนี้ครับ ก็คือรูปนี้ครับผม มันคือรูปที่เวลาผมซื้อเกมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมี Gmail ส่งมานะครับ ผมก็เลยเอารูปนี้ไป แต่ผลปรากฏว่านี่ครับขอบคุณสำหรับการติดต่อที่ช่วยเหลือ แต่ว่าภาพที่จากอีเมล ที่เราได้ก่อนหน้านี้ไม่สามารถใช้เป็นการยืนยันตัวบุคคลได้นะครับ ก็คือรูปนี้ไม่สามารถใช้ได้นะครับ ก็คือแต่ก่อนที่เราจะสามารถให้ความช่วยเหลือเปลี่ยนแปลงปั๊บปั๊บปั๊บโปรดแนบภาพหน้าจอแสดงสลิปการชำระเงินนะครับ โอเค คือผมนะครับเป็นคนที่เติมเกมนะครับ ก็เลยจะมีสลิปที่เราโอนผ่านบัญชีธนาคาร ผมก็เลยเอาสลิปนั้นเอามาแนบอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับ ผลปรากฏมาก็คือนี่ครับผม ก็คือแก้ได้แล้วนะครับ แล้วก็ Steam เขาส่ง Gmail มาสามารถกู้ได้แล้วนะ แล้วก็มีรหัสผ่านมาให้เรา แล้วเราก็สามารถเข้าสู่ระบบได้นะครับ ครับผมหลังจากนั้นนะครับ Steam ก็อันนี้นะครับเป็นของผมเองก็ขึ้นรหัสมานะครับว่าเบอร์ที่ลงท้ายด้วยหนึ่งสามนะครับโดนแบนแล้วนะครับ ก็คือเขาเอาเบอร์แฮกเกอร์คนนั้นออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนคลิปนี้ให้มีประโยชน์นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ กดไลค์ให้ผมนะครับ แล้วก็ subscriber ผมนะครับ เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆจาก Regency นะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ